โอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็ผม Next X-Men นะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะผมไปสุ่ม skin ตัวฟรี KOF กันนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงจะเปิดโรงเกลืออีกหรือไม่นะครับผมและก็จะมาบอกด้วยนะครับผมว่าสูตรนะครับผมว่าเออที่มันบอกแบบนี้จะมีลุ้นได้ถึงสามหรือสี่หรือห้านะครับผมเพราะว่าบางคนนะครับออกมาตามสูตรนี้ก็ได้สามลูกก็ออกแล้วนะครับผมสำหรับปิงโกนะโอเคมาดูกันเลยนะผมว่าตัวฟรีเราจะได้รับนะครับมีอะไรบ้างแล้วก็มาอธิบายให้ทุกคนฟังกันนะผมว่าแต่ละอันเป็นยังไง ก็ตัวฟรีเราจะได้รับทั้งหมดนะครับผมมีสิบหกใบนะครับโอเคมาดูกันดีกว่าเข้ามา login ก็รับ skin อัลฟานะครับผมหนึ่งวันนะครับผมตัวนี้ เฮ้ยอย่าปิดตู้ มาดูที่ตัวฟรี KOF กันนะครับผมก็นี่ login นะครับก็จะได้หนึ่งใบนะครับผมก็เติมถ้าเข้าไหลก็ได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับผมก็จะได้อีกหนึ่งใบก็เป็นสองแล้วนะครับผมแล้วก็ห้าสิบ diamond นะครับก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็หนึ่งร้อย diamond นะครับผมที่ต้องเติมใส่ก็จะได้อีกสี่ใบนะครับผมแล้วก็สองร้อยห้าสิบก็จะได้อีกห้าใบนะครับผมก็เป็นเท่าไหร่ได้สิบสองแล้วนะครับทุกคนอืมแล้วก็ยังมีไซส์เพชรนะครับผมไซส์หนึ่งร้อย diamond นะครับเพื่อรับอีกสองใบแล้วก็ไซส์อีกสองร้อยห้าสิบ diamond นะครับผมเพื่อรับอีกสองใบนะครับผมก็ทั้งหมดก็จะได้อยู่สิบหกใบพอดีครับผมทุกคนโอเคนะผมเรามาดูกันที่ตารางของปิงโกกันบ้างดีกว่าแล้วผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ก่อนละกัน ตารางอะไรก็ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าใครตกแบบว่าปิงโกนะผมสองหนึ่งสามนะครับผมโอ้โหตกเลขสองก่อนนะครับก็จะมีลุ้นได้ถึงสามปิงโกกันเลยทีเดียวนะผมแล้วถ้าใครนะครับผมไซส์แบบว่าไม่ได้ไซส์อ่าตัวฟรีด้วยนะครับผมสามปิงโกก็จะไซส์ประมาณ หกพันเจ็ดสิบห้า diamond เลยนะครับผมและถ้าใครไซส์ตัวฟรีนะครับผมก็จะ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมนี่แค่ตัวฟรีรอบเดียวถ้าทุกคนเอาสองรอบมาบวกกันนะครับผมก็จะถือว่าประหยัดไปอีกนะครับทุกคนก็คือมันออกสามลูกไงแต่ถ้าสี่ลูกนี่ก็จะไซส์เยอะหน่อยนะครับเพราะห้าลูกก็เยอะนะครับผมหก เจ็ดโอ้ยมีถึงขนาดนั้นเลยเหรอวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยสามารถ stop แล้วก็ดูกันได้เองครับผมเดี๋ยวผมทำการไปสุ่มให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสกูดสุ่มกันเลยดีกว่าผมสิบครั้งแรกครับผมกับตัวสิบสองใบนะผมไปเอาตกใจหมดอีโมจิมาครับผมทุกคน KOF มาแล้วผมโอ้ยตัวอะไรครับผมอุ้ยลูน็อกโอ้ยอะไรวะเนี่ยเป็นผู้ชายครับน้องผมเป็นผู้ชายผมไม่ได้ต้องการเล่นลูน็อก เอามาทำไมเนี่ยเล่นไม่เป็นซะด้วยเดี๋ยวประเด็นอัปเดตใหม่เล่นยากชิบหายเลยผมไม่เล่นเลยเนี่ย โอ้เป็นรูบี้ให้ผมหน่อยก็ได้รูบี้อ่ะรูบี้อุ้ยพาวิวดี เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ โอเคครับผมโอ้ยมาได้หนึ่งตัวมาอีกครับผมอุ้ยแองเจล่าผมอะไรเนี่ยอุ้ยขนมอมกินจนฟันฟันผุบอกเลย ขนมอมอีกแล้ว อะไรต่อครับผมโอ้ยจูลงเฮโบเฟ่เอามาทำไมนี่ตัวอื่นไม่ได้หรอมีตั้งเยอะทำไมออกแค่นี้แล้วเนี่ย บัตรนี้โอ้โหมาแล้วผม มีคาริน่ามาก็เลยอุ้ยมาดูกันผมจะออกเลขอะไรครับผม โดนเลขอะไรหนึ่งไหมเอ้ย ห้าครับผม นี่โดนที่ห้าเอ้ยตัวห้าจำได้คร่าวๆว่ามีมีลุ้นได้สามปิงโกอยู่นะครับผมถ้าลงห้าเนี่ยเออบางทีอาจจะประหยัดยบงบเอ้ประหยัดงบลงไปไงโอเคเดี๋ยวผมไปไซเพชรแล้วก็เอามาสุ่มให้ทุกคนดูต่อกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับไอ้ตัวรูน็อกนี่เอาไปทิ้งเลยครับผมไม่ต้องการอยู่แล้วไม่เล่นไง โอ้ยก็ skin มีตั้งเยอะไม่ออกนะครับผมมาออกอะไรรูนงรูนอกเนี่ยดูดิครับ skin อ่ะโอ้ดูนี่โอ้ไม่อะไรเนี่ยรูบงรูบี้ฮาดบงฮาดบีคารินงคาริน่าอะไรก็มีสู้เนี่ยเออคากูระโอเด็ดมันมีตั้งเยอะไม่ออกมาออกอะไรเนี่ยรูน็อก skin อะไรไม่รู้ ต่อไปครับผมโอ้โหตัวนี้มาอีกแล้ว ไม่คุ้มแล้วไม่คุ้มแล้ว อย่างน้อยก็ได้เออเอาไปไว้หมุน legend นะอะไรนั่นที่มันเป็นลูกน้ำนะน้ำยาเอ้ยเออนี่แหละนี่แหละอันนี้ผมพูดถึงมาเลยครับผมเออ เอาหมดแล้วต้องได้ไปใส่เพชรแล้วนะครับผมอ่า กลับมากันต่อหลังจากที่ผมเอาเพชรไปใช้ให้คุ้มมากที่สุดแล้วนะครับผมมาดูกันว่าผมจะได้อะไรเฮ้ยมาแล้วครับผมอืมขนมอม เอามาทำไมเนี่ย ไปต่อครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มาอีกแล้ว ก็อย่างน้อยก็ดีนะบัตรสีเหลืองนี้เอาไปสุ่มโนแลนต่อเลยครับผมเอาไปสุ่มฮัมแลนนะครับอุ้ยเฮ้ยเอาไปวงล้อ legend บอกเลยว่าอย่างคุ้มแล้วก็มี legend ใหม่มาด้วยไงประเด็นไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะอุ้ยเบน เบนร่างเขียวนี่ธรรมดาธรรมดาเอามาทำไมทำไมเออแต่ก็ดีนะครับได้ skin เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับผมก็ถือว่าสะสมไปครับผมเป็นร่างเขียวนี่เป็นร่างพื้นฐานเนาะ ไปเราไปหาใช้บัตรไอ้ที่เราได้มากันนะครับผม ก็น่าจะอยู่ท้ายๆสุดเลยแหละครับเอออันนี้อันนี้ก็เอาไปใช้ด้วยเลยนะกันนะครับผม ไปหาดูบัตรนี้กันก่อนนะผมได้มาทั้งหมดกี่ใบวะเนี่ยเออไหนวะอันนี้สามสิบสี่ใบเฮ้ยทุกคนเอาเรื่องอยู่นะ มาสุ่มกันเลยครับผมไปที่บักโนแลนนะครับผมเพราะมันก็จะได้แล้วไงโนแลนอีกสองครั้งน่าจะได้แล้วนะผมโนแลนไปสุ่มเลยแล้วกันนะผม เฮ้ยเอา ได้เฉย ครั้งเดียวออกเฉยครับผม เอออย่างน้อยก็ได้ตัวละครมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผมอืมสุดยอด ไปกันต่อที่อี โชชี่นะผมชิชี่แล้วกันนะผมอ่าโรลิต้าไว้ก่อนเอาชิชี่ก่อนแล้วกันเพราะว่าเพิ่งซื้อ skin มาด้วยไงไปรัวๆเลยครับผมทุกคน
Make some noise for yours truly.
I am me and always will be.
Let's hear from the crowd. Make some noise for yours truly.
เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ตั๋วฟรีครั้งแรกก็เติมสุ่มไปนะครับผมเราลุ้นกันครั้งที่สองนะผมผมจัดอีกแน่นอนแล้วผมต้องได้อีกหนึ่งตัวผมสำหรับ skin ของ King of Fighter นะครับผม The The King of Fighter เออ The เค โอ เอฟ นั่นแหละครับผมก็มารอลุ้นกันใน อี พี ต่อไปนะครับผมตั๋วฟรีรอบที่สองนี่มาตอนไหนไม่รู้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับผมเออสำหรับอ่าก็ขอทุกคนครับผมช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงไปแล้ว